เวลาเลี่ยมเราจะต้องทำบล็อก สองตัวครับ สังเกตไหมอันนี้ธรรมดาอันนี้มีแหว่งเว้าด้านหน้านี่คือด้านหน้าใช้ยกซุ้มด้านหลังใช้ธรรมดาเราจะต้องทำบล็อกสองตัว ใช้ตัวหน้าตัวหนึ่งตัวหลังตัวหนึ่งนะครับ
สวัสดีท่านสมาชิกช่องการเลี่ยมพระโดยอิสระเรืองทุกท่านครับ เมื่อวันสองวันที่แล้วผมได้คุยกับ ท่านสมาชิกท่านหนึ่ง ซึ่งโทรเข้ามาถามว่า มีลูกค้ามาสั่งเลี่ยม แบบ ยกซุ้ม หน้ายกซุ้มด้านหลังธรรมดา สงสัยใช่ไหมครับ ว่าเอ๊ะแล้วเลี่ยมยกซุ้มกับเลี่ยมแบบธรรมดา มันเป็นยังไงทำไมเขาเรียกว่า เลี่ยมยกซุ้มจริงๆแล้วนะการเลี่ยม ยกซุ้มเนี่ยมันก็คือ การเลี่ยมแบบท่านคงเคยเห็นตลับใช่ไหมครับ ตลับพระ หรือกรอบพระสมัยก่อนนะ มันจะมี นะฮะด้านหน้าเป็นซุ้มเห็นไหมเห็นซุ้มกระหนกไหมฮะเล็กๆตรงเนี้ย มันจะไม่เหมือนด้านหลังนะด้านหลังจะเป็นเรียบๆแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ด้านหน้า สังเกตนะครับ เนี่ยสังเกตเดี๋ยวมองดังนี้อย่างนี้จะเห็น เห็นไหมครับมันจะมีติ่งนี่เขาเรียกซุ้ม ซึ่งถ้าเป็นสมเด็จก็จะมีซุ้มเว้าขึ้นเหมือนพวกเกศชโยหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นพวกรูปหล่อก็จะประมาณนี้นี่คือซุ้มนี่คือลักษณะนะครับ ทีนี้แล้วเราจะมาเลี่ยม อย่างไร ถึงจะเรียกว่าเลี่ยมยกซุ้ม นี่ฮะ เนี่ยสังเกตชิ้นงานตัวนี้ฮะชิ้นงานองค์นี้ฮะ ก็คือเห็นไหมฮะตรงส่วนเอวเนี่ย ส่วนเอวจะมีแหว่งเว้า เข้ามาฮะมันจะไม่เหมือน อันนี้เขาเรียกว่าเลี่ยมยกซุ้มด้านหน้าด้านหลังธรรมดาแต่ถ้ายกซุ้มทั้งสองข้างก็คือ เว้าแบบนี้ทั้งสองข้างแต่ว่าอันนี้ลูกค้าอยากได้ซุ้มด้านหน้าแต่ด้านหลังธรรมดาเห็นไหมธรรมดาไม่มีเว้าฮะ มันจะเหมือนทรงระฆังคว่ำ ซึ่ง เป็นเลี่ยมแบบ คล้ายๆกับเลี่ยมตลับนั่นแหละฮะแต่ทีนี้บางทีลูกค้าอยากได้แบบเลี่ยมยกซุ้มธรรมดาและมีห่วง นี่คือการเลี่ยมยกซุ้มนะครับ บางท่านที่เป็นมือใหม่หรือบางท่านที่เป็นช่างใหม่ที่กำลังเลี่ยมหรือกำลังทำสายงานการเลี่ยมพระเนี่ยไม่เข้าใจว่าเอ๊ะลูกค้าสั่งว่าเลี่ยมยกซุ้มคืออะไร ยกซุ้มกับการแทงกระหนกแทงอะไรแตกต่างกันนะ ถ้ากระหนกด้านบนเนี่ย อันนั้นเราเรียกว่าทำหูห่วงทำกระหนกหูห่วงอันนั้นอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเลี่ยมยกซุ้มก็จะประมาณนี้ฮะหน้า ยกซุ้มก็คือมันจะมีเว้า ทรงเว้า หรือจะเป็นทรงอื่นก็ได้แต่ขอให้มันมี ส่วนเว้าส่วนโค้งด้านหน้านั่นคือเรื่องยกซุ้มนะครับ หรืออาจจะเป็น เอาเว้าด้านในตรงนี้ แล้วข้างหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้หรือถ้ายกซุ้มทั้งสองข้างหน้าก็ยกด้านหลังก็ยกก็จะใช้บล็อกตัวเดียวกันฉะนั้นเวลาเลี่ยมเราจะต้องทำบล็อก สองตัวครับ สังเกตไหมอันนี้ธรรมดา อันนี้มีแหว่งเว้าด้านหน้านี่คือด้านหน้าใช้ยกซุ้มด้านหลังใช้ธรรมดา เราจะต้องทำบล็อกสองตัว ใช้ตัวหน้าตัวหนึ่งตัวหลังตัวหนึ่งนะครับ เนี่ย นี่คือการเลี่ยมยกซุ้มที่ต้องทำความเข้าใจกับท่านที่เพิ่งฝึกหรือท่านที่เพิ่งเข้ามาในวงการเลี่ยมพระนะครับ นำไปใช้กันดูเผื่อบางทีท่าน เลี่ยมแล้วเจอลูกค้าที่ต้องการแบบนี้แล้วเรา ไม่รู้ว่าเอ๊ะคืออะไร ก็เป็นแบบนี้ครับเลี่ยมยกซุ้มเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากกันครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกลับมาเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ